ท่านคะพูดในในเรื่องของการ เอ็ม โอ ยู ในวันนี้นะคะ ค่ะเรามีมีการจะวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะท่าน
โครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นโครงการที่ทางจังหวัดขอนแก่นโดยสี่หน่วยงานหลักก็คือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่นสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นแล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาซึ่งในปีนี้เป็นปีที่สองที่มีการดำเนินงานได้รับงบประมาณจากกสศนี้สิบเอ็ดล้านสองแสนบาทนะครับวันนี้เป็นการเปิดตัวหรือ kick off นะปีที่สองในการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเรามีการขยายพื้นที่ในการดำเนินงานในส่วนของเด็กปฐมวัยเนี่ยก็มีการขยายพื้นพื้นที่เต็มเต็มจังหวัดนะครับแล้วก็ในส่วนของเด็กนอกระบบก็มีการขยายพื้นที่อีกสามอำเภอก็ได้แก่อำเภอเมืองอำเภอน้ำพองอำเภอชนบทแล้วก็เพิ่มมาอีกสามอำเภอก็คืออำเภอซำสูงอำเภอโคกโพชัยแล้วก็อำเภอหนองนาคำซึ่งวันนี้ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดที่เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับจังหวัดในส่วนอำเภอก็จะมีนายอำเภอทั้งยี่สิบหกอำเภอแล้วก็นายก ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็ครูกศน รวมทั้งเครือข่ายที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือสภาเด็กและเยาวชนแล้วก็มีอสมรวมทั้งภาคภาคเอกชนที่จะเข้ามาเสริมในการทำงานให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับ
ในส่วนของความร่วมมือของที่เราได้ให้ภาคเอกชนเข้ามาในวันนี้นะคะมีการสนับสนุนยังไงบ้าง
ภาคเอกชนนี่จะเป็นการรับเด็กรับช่วงเด็กต่อจากที่เรามีการค้นหาติดตามแล้วก็การช่วยเหลือเมื่อเราพบว่ามีเด็กนอกระบบหรือเด็กที่มีความจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเรื่องของการพัฒนาอาชีพเนี่ยเราก็จะส่งต่อไปยังถ้าเป็นภาคราชการก็จะมีแรงงานจังหวัดมีศูนย์ฝึกอาชีพรัตนาภาเป็นต้นนะครับแล้วภาคเอกชนอย่างอย่างวันนี้ก็จะมีโตเกียวมอเตอร์ประเทศไทยที่ที่จะเข้ามารับช่วงในการดูแลช่วยเหลือเด็กที่ต้องการฝึกอาชีพเกี่ยวกับด้านด้านการซ่อมเครื่องยนต์การ เป็นผู้แทนจำหน่ายอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะและในปัจจุบันนี้ยังมีเด็กที่ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเหลือเยอะไหมคะ
เด็กเด็กนอกระบบและ ที่อยู่ในนอกระบบเนี่ยตอนนี้เราช่วยเหลือไปได้เพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรายจากข้อมูลที่เราค้นค้นค้นพบในช่วงแรกสามอำเภอเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าราย เฉพาะสามอำเภอแรกก็ยังไม่สามารถช่วยเหลือได้ทั้งหมดและเรายังขยายข้อมูลขยายพื้นที่ออกไปอีกสามอำเภอเนี่ยก็คาดว่าจะมีเด็กที่ที่ต้องการความช่วยเหลือประมาณ สามพัน คน ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ